ส่วนอร่อยติดปากวันนี้จะพาไปชิมโรตีพิซซ่าถาดยักษ์ฝีมือจากเชฟที่ import นะคะจากสวีเดนเลย อยู่สวีเดนมานานกว่า 13 ปีไปดูกันค่ะว่ารสชาติจะเข้มข้นถึงเครื่องถึงรสขนาดไหนกันค่ะ พาคุณผู้ชมลงใต้ค่ะไปที่หมู่ 5 ตำบลบาเรใต้อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสไปพบกับร้านอีริกแจ็คสเปโร่นะคะร้านนี้เขามีจุดเด่นอยู่ที่โรตีพิซซ่าถาดยักษ์บอกเลยค่ะว่าใครมาลองเนี่ยต้องติดใจกันทุกคนเห็นถาดใหญ่ๆนะเขาบอกว่าพอได้ชิมเนี่ยมันอร่อยจะรู้สึกว่าถาดมันเล็กไปถนัดตาเลยทีเดียว
ครับ
โดยโรตีพิซซ่าที่นี่โรตีพิซซ่าเขาเน้นแป้งบางๆสูตรเด็ดของทางร้านยักษ์ไหมล่ะโอ้
อา โอ้โฮ
ก็จะคล้ายๆกับแป้งโรตีนะคะ
<chuckles>
แล้วเขาก็จะโรยเครื่องแน่นๆด้วยวัตถุดิบทุกอย่างที่คัดสรรคุณภาพใหม่สดสะอาดซอสก็เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านรับประกันเลยค่ะว่าร้านอื่นร้านไหนไม่มีเหมือนแน่นอนเพราะว่าเขาสั่งสมประสบการณ์มา
โอ้โฮนี่ ครับ
สมัยที่ไปทำพิซซ่าขายที่สวีเดนมานานกว่า
โอ้โฮ
13 ปีอ๋อ รับรองว่าเหมือนต้นตำรับเหมือนไปกินที่สวีเดนเลย
ครับ
มีหน้าให้เลือก 2 หน้าก็คือหน้าซีฟู้ดกับหน้าฮาวายเอียนนะคะถาดยักษ์ๆแบบนี้ถาดละ200 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โฮถูกนะครับ
โอ้ สายกินจุเนี่ยคนเดียวนี่น่าจะไหวนะห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะ
<chuckles> ครับ
โดยคุณอีริกแจ็คสเปโร่แจ๊หลงนะคะเป็นเจ้าของร้านเขาบอกว่าตอนแรกก็คิดจะเปิดพิซซ่าถาดยักษ์ขายแต่กลัวว่ามันจะไม่เหมาะที่จะกินคนเดียวก็เลยคิดสูตรแป้งบางๆละกันคล้ายโรตีก็เลยเป็นที่มาของพิซซ่าโรตีถึงแม้ว่าถาดจะใหญ่แต่อร่อยไม่เลี่ยนบางช่วงนะพีคๆเขาบอกว่าขายได้วันละเกือบ500ถาดอะ
อา เออ อา อืม ครับ โอ้โฮคูณไป200 เนี่ย
โอ้ เยอะมากแสดงว่า
<chuckles> เป็นหมื่นนะ
ได้รับความนิยมมากจริงๆอร่อยมากจริงๆและที่สำคัญเร็วๆนี้เขาเตรียมจะเปิดขยายสาขาเพิ่มอีก2สาขานะคะชาวหาดใหญ่กับชาวสตูลรอเลยค่ะรอไปชิมได้เลยอีก2สาขาอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณเอริกกับคุณลูกค้ากันค่ะ
<chuckles>
มีเด็กคนนึงบอกว่าเออเอทำไมมึงไม่ทำใหญ่ แฟนว่าเออน่านะพอเด็กๆมันหลายคนแล้วมันจะกินแฟนบอกว่าโอเคทำลองทำ ผมก็ทำโรตีสี่ รสชาติ ตอนแรกทำ7รสชาติมันเยอะเกิน รสชาติเราไม่ผ่านก็ทำ4รสชาติ
ผมมาจากบรรณเรศครับ
กินที่นี่บ่อยไหม
ไม่เพิ่งมาครับครั้งแรกในชีวิตครับ
ไปรู้จักไหนรู้จักไหนอ่ะ
ลุกมาจากโซเชียลครับ
โซเชียล
ครับ
โอ้ถาดใหญ่มากๆอ่ะใครอยากไปชิมนะคะโรตีพิซซ่าถาดยักษ์ไปชิมกันได้ค่ะร้านเอริกแจ็คสเปโร่อยู่ที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส
ครับ
ห่างจากโรงเรียนบ้านตันหยง500 เมตรเปิดทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ 11 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะโทรสอบถามก่อนก็ได้ค่ะที่ 092-797-00 72910 ค่ะ
โอ้โห
ขอไปท้าชิมคนเดียว1ถาดได้ไหม
พี่ว่าได้อยู่นะมันบางไงแป้งมันบางไงแต
บางๆไงบางๆไม่อ้วนหร่อก
ถ้าแป้งหนาเนี่ยอาจจะไม่หมด
อาจจะจุกหน่อย ลองชิมกันได้ค่ะ
เห็นแล้วก็หิวขึ้นมาทันทีนะฮะสั่งให้มาส่งที่นี้ได้ไหม
อาจจะไกลไปก่อนเนาะเดี๋ยวเรารอลงไปแล้วไปชิมดีกว่า
<laughs> โอเคฮะชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ